สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านปั้นคำหอมสาขาบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ร้านปั้นคำหอมเป็นร้านที่ขายขนมไทยและเบเกอรี่ที่อยู่กับพวกเรามานานนะครับ หลายสิบปีเลยทีเดียวนะ เจ้าของเนี่ยเขาเริ่มต้นธุรกิจนี้มานะครับ จากการทำขนมไทยของคุณแม่นะครับ ก็เลยพัฒนาขึ้นมาจากขนมไทยมาเป็นเบเกอรี่แล้วก็จนกลายมาเป็นอาณาจักรปั้นคำหอมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน แล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับผู้จัดการกันนะครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเนี้ย ณ ตอนเนี้ยมีขนมอะไรบ้าง มีเบเกอรี่อะไรบ้าง แล้วก็ตอนนี้ขยายสาขาไปกี่สาขาแล้วนะครับไป ต้องตามมาดูตรงนี้ครับ นี่อันนี้คือบรรยากาศของปั้นคำหอมนะครับ เข้ามารู้สึกว่าได้กลิ่นขนมปังอะไรแบบ หอมมากๆ ใครเคยมาจะรู้นะครับ ว่าแบบโหกลิ่นแบบ อยากจะกินขนมปังเลยทีเดียว ตอนที่เริ่มต้นธุรกิจมานะครับ ไม่ได้ชื่อว่าปั้นคำหอมนะ แต่ว่าเป็นเจ๊พาขนมไทยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยทำแต่ขนมไทยอย่างเดียวเลย เราก็เริ่มมาจากข้าวเหนียวมูนนะครับ ข้าวเหนียวสังขยา กัญญาศาสตร์ แล้วก็ลูกนะครับก็ได้เห็นถึงโอกาสนะครับว่าอยากจะเอาขนมนี่แหละ มาต่อยอดเป็นธุรกิจจากพนักงานประจำเนี่ยก็เลยมาทำธุรกิจขนมต่อยอดจากทางบ้าน จนกลายมาเป็นอาณาจักรปั้นคำหอมทุกวันนี้นะครับ บรรยากาศภายในร้านสาขาบ้านโป่งราชบุรีเนี่ยนะครับก็จะมีที่นั่งให้ทานด้วยนะ แล้วก็จะมีชั้นสองด้วยนะครับ สินค้าที่ขายดีนะครับ คือขนมเค้กของปั้นคำหอมนะครับ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับผู้จัดการนะครับ ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้มีการพัฒนาอะไรเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ขนมเบเกอรี่บ้างนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับผู้จัดการนะ
ทางคุณรัชดาก็ก่อนที่จะมาเป็นปั้นคำหอมท่านก็นำขนมหาบอะค่ะของคุณแม่เนี่ยไปเดินตามบ้านที่ท่าม่วง ตื่นเช้ามืดนะคะ ช่วยแม่เอาไปขาย จนท่านก็มาทำพนักงานธนาคารเนาะแล้วก็พอทำเสร็จแล้วท่านก็ลาออก โดยใช้เอ่อเขาเรียกว่าอาชีพของคุณแม่เนี่ยมาต่อยอดให้มาเป็นธุรกิจจนถึงทุกวันนี้ก็คือล้มลุกคลุกคลาน ปั้นคำหอมมาเปิดตรงนี้วันแรกๆก็ขายไม่ได้ดีจากวันละห้าร้อยบาท ฝนตกมั่งต้องเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นห้องเช่าเล็กๆนะคะ จนก่อนที่จะมาถึงตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้ท่านเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวมาแล้วก็ปรับใช้แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนเป็นธุรกิจในวันนี้อะค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นสาขาแรกที่สร้างรายได้นะคะ เติบโต จนมีเงินนะคะ มีต้นทุนที่จะไปสร้างโรงงานที่ตำบลหวายเหนียว อำเภอธรรมกา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แล้วก็เป็นโรงงานที่ใช้สำหรับผลิตสินค้าส่งออกให้กับสาขาทั่วประเทศไทย ตอนนี้เรามีทั้งหมดในปัจจุบัน ห้าสิบแปด สาขานะคะ ทั่วประเทศ ในส่วนของการขยายตลาดของเรานะคะ ทางคุณวิรัตกับคุณรัชดานะคะ ท่านมีวิสัยทัศน์เนาะในการบริหารจัดการนะคะ สาขาต่างๆ จนเป็นกำไรนะคะ สู่เป้า หกร้อย ล้าน โดยเราใช้ธุรกิจแบบป่าล้อมเมือง ป่าล้อมเมืองในที่นี้ก็คือเราจะกระจายสาขาเล็กๆเข้าไปสู่ในเมือง ณ ปัจจุบันนะคะ เราก็จะมีการสร้างหับนะคะ ในการที่จะกระจายสินค้าไปยังสาขาในโซนชลบุรีนะคะ แล้วก็ตรงฉะเชิงเทราตีไปในกรุงเทพ เพราะว่าเรามีในส่วนของโลจิสติกเราเอง ก็คือขนส่งเราจะออกจากโรงงานทุกวัน เอาของสดๆผลิตใหม่ๆไปให้กับคุณลูกค้าทุกวัน
อืม
นะคะ เพื่อที่จะให้คุณลูกค้าได้รับสินค้าที่ได้คุณภาพ เรามีเป้าหมายที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์
โอ
ใน้ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อที่เราจะขยายสาขานะคะให้ หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศ แล้วเราก็จะรับทำ โอ อี เอ็ม โอ อี เอ็ม ในที่นี้ก็คือเรารับทำสินค้าให้กับแบรนด์ต่างๆ ตอนนี้เราก็มี partner กว่า สิบ รายนะคะ ที่เข้ามา partner กับเรานะคะ ทางคุณรัชดาก็ใช้นวัตกรรมในการผลิตสินค้าที่เป็นขนมไทย frozen นะคะ ที่จะรับทำ โอ อี เอ็ม แล้วส่งไปให้กับธุรกิจโรงแรม ห้างร้านที่เขาต้องการสินค้า frozen ในอายุ shelf life นานๆ แล้วเราก็รับจัด catering เนาะ รับจัดในส่วนของเบรกสัมมนาต่างๆนะคะ อันนี้เป็นการขยายธุรกิจในปีนี้นะคะ ที่เราจะรับสัมมนาจัดเลี้ยงนะคะ ตอนนี้สินค้าที่เราตามกระแสทันยุคทันสมัยก็มีชิโอปังนะคะ แล้วก็เป็นครัวซองเนยสด แล้วก็ทาร์ตไข่นะคะ ที่ตอนนี้คุณรัชดาเนี่ยท่านก็เป็น partner แล้วก็นำเข้าเนยฝรั่งเศสตัวนี้เพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่ได้คุณภาพ วัตถุดิบที่ดี ในวิสัยทัศน์ของคุณวิรัตเนี่ยท่านก็จะใช้ระบบ อี เอส จี เข้ามา ก็คือดำรงธุรกิจภายใต้ชุมชนแล้วก็สังคมนะคะ โดยเรารับวัตถุดิบดีๆจากชุมชนเข้ามาในโรงงาน แล้วก็ผลิตสินค้าได้คุณภาพจนทุกวันนี้เราก็ได้ลูกค้าทั้งชุมชนแล้วก็ในในส่วนของราชการที่เราเป็น partner ด้วย เลยทำให้ธุรกิจของปั้นคำหอมเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ อันนี้เลยนะคะ ขนมชั้นนะคะ signature ของเราขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ปีหนึ่งขายได้ สองแสน กว่ากล่องนะคะ เราก็จะเป็นในส่วนของหม้อแกงนะคะ อันนี้เราก็จะมีหม้อแกงนะคะ ทั้งถั่วแล้วก็ทั้งเผือกนะคะ อันนี้ก็ยอดขายดีเนาะแล้วก็เป็นในส่วนของขนมน้ำต่างๆนะคะ ก็จะเป็นบัวลอยขนมข้าวเหนียวถั่วดำอันนี้ก็จะเป็น signature ของเราค่ะ ต่อไปก็เป็นลูกชุบนะคะ อันนี้จะเราจะทำจากนุถั่วนะคะ ถั่วซีกนะคะ สดๆเลยนะคะ เราจะปั้นส่งทุกวันนะคะ สินค้าแช่เย็นเนาะเราก็จะเป็นในส่วนของเบเกอรี่นะคะ เบเกอรี่เราก็จะเป็นไส้กรอกแฮมนะคะ แฮมใหญ่เนาะถ้าเป็นขายดีในส่วนของโซนเบเกอรี่ของเรานะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ twin sausage นะคะ อันนี้เราก็ผลิตอบสดนะคะ เราก็จะมีครัวซองเนยสดนะคะ เราใช้เนยอีซิกนี่นะคะแล้วก็เป็นพวกปังชีสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้านะคะ ขายดีอันดับต้นๆของเรา ถ้ามาในส่วนของเค้กนะคะ เพราะส่วนใหญ่เค้กวันเกิดนะคะ ลูกค้าก็จะมาซื้อที่ตลาดที่สาขาท่าม่วงก็จะขายดีค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อ่าตอนนี้เราอยู่ในโรงงานแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าไปในส่วนของลายผลิตที่เป็นในส่วนของแพคเกจจิ้งนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรงงานปั้นคำหอมเนี่ยเขามีวิธีการผลิตคร่าวๆอย่างไรเนาะนี่ โอ้ เนี่ยฮะ นี่อันนี้เราได้เข้ามาเห็นในส่วนของลายการผลิตนะครับเบเกอรี่ของปั้นคำหอมนะครับนี่อันนี้คือขนมปังหมูหยองน้ำสลัดนะครับอันนี้เขากำลังจะแพ็คใส่ถุงอยู่นะ โอ้โห ดูแบบจริงจังมากเลยนะครับรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของปั้นคำหอมเลยนะ นี่แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เป็นขนมปังนะครับที่เพิ่งจะอบเสร็จมาใหม่นะอันนี้คือขนมปังซาวโดนะครับซึ่งเป็นขนมปังที่หมักด้วยยีสต์ธรรมชาติอันนี้ดีต่อสุขภาพนะครับอันนี้นี่เราเข้ามาดูใกล้ๆกันโอ้โหนี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับที่ได้เข้ามาเห็นในลายการผลิตแล้วก็เพิ่งจะอบเสร็จใหม่ๆเลยนะ และนี่คืออาณาจักรของปั้นคำหอมนะครับเราได้ฟังมาก็รู้สึกว้าวและรู้สึกน่าทึ่งนะครับกว่าเขาจะมีวันนี้ได้เนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับคุณภาพของขนมปั้นคำหอมเนี่ยนะครับอย่างส่วนตัวผมเนี่ยก็กินมาเป็นเป็นสิบปีแล้วนะครับรู้จักมานานแล้วแล้วก็วัตถุดิบของเขาเนี่ยโดยเฉพาะพวกพวกเนยเนี่ยเขาจะไม่ใช้เนยเทียมนะเขาจะใช้เป็นเนยสดนะครับแบบคุณภาพดีมาให้เราทานกันดังนั้นเวลาที่เดินเข้ามาในร้านปั้นคำหอมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตามในประเทศไทยนะเราจะได้กลิ่นเลยเนี่ยจะได้กลิ่นเนยจะได้กลิ่นอะไรที่แบบเป็นขนมปังขนมไทยอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็หอมยั่วยวนมากเลยและนี่คือปั้นคำหอมขนมไทยและเบเกอรี่นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ให้เรามาถ่ายทำแล้วก็ได้มีโอกาสมารู้ประวัติศาสตร์ของปั้นคำหอมนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจนมีวันนี้ซึ่งไม่ง่ายเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ